สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากกินแซลมอนนะคะ กินแซลมอนย่อยแล้วช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ มานั่งเข้าคลาสเข้า อบรมค่ะ อบรมสิ่งนี้ ใบขับขี่ค่ะ ออนไลน์เนาะค่ะเนาะสำหรับ คนที่บ่สะดวกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงโควิดนะคะบ่แม่นแค่ว่าคนบ่สะดวกไปคนอยู่เมืองไทยก็คิดว่า ต่ออายุในออนไลน์เนาะค่ะเนาะกับ การต่อใบขับขี่เราต้อง นั่งอบรม เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ในการอบรมนั้นปาทำผ่านไปแล้วอันนึงที่เป็นการขับขี่รถยนต์มื้อนี้เหลือมอเตอร์ไซค์ค่ะผ่านไป <laughs> เป็นเดือนเลยค่ะ คิดว่ามันจะเป็นคำอบรม เดียวกันบ่รู้บ่แน่ใจนะ ก็คือเบสิกกัน รักษากฎจราจรเนาะเนาะ ใช้เวลา1ชั่วโมงใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ติ๊กในเวลาที่เขาให้มาเขา ให้1นาทีกว่ามา ก่อนที่เราจะ ตัดสินใจเลือกตัวเลือกมี3ข้อ แล้วก็ มีช้อยให้เราเลือก ถ้าเราเลือกไม่ทันนะ เราต้องทำยังไงรู้ไหมคะเราต้องฟังให้จบ แล้วเราค่อย มาฟังอีกรอบหนึ่งก็คือ หมายถึงว่าต้องเป็น2ชั่วโมง เพราะว่าคำตอบนั้นเราจะไม่สามารถย้อนกลับขึ้นไปมันเหมือนจะเป็นวิดีโอนะวิดีโอนั้นไม่สามารถย้อนกลับขึ้นไปเพื่อจะ ไปตอบ คำถามนั้นได้นะ เราต้องใช้เวลาเพิ่มอีก ถ้ารอบ2เราไม่ทันอีกเราต้องมาฟังรอบที่3เป็น3ชั่วโมงนะ ต้องให้ทันในรอบแรกนะ รอบก่อนนั้นปา จัดไป2รอบอะมาค่ะมื้อนี้ปาได้ไอเดีย อาหารสำหรับคนในบ้านทานนะคะง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดน หรือคนที่อยู่เมืองไทยแล้วหิวตอนดึกนะคะถ้าคุณมีใบเตยข้างบ้านนะ มันจะมาเกิดอยู่ตรง เฮาทำครัวเนาะค่ะเนาะแล้วน้ำไหลไปแล้ว ใบเตยจะมาเกิดเนาะค่ะ ไปตัดมาแล้วก็น้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพื่อสุขภาพ อันนี้เป็น โอ้กะทิเยิ้ม อ๋อมันเยิ้มอยู่ข้างใน นี่ค่ะ เป็นสังขยาหน้าข้าวเหนียว เป็นข้าวก่ำนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ภาษาไทยนี่ ข้าวก่ำนี่บ่ได้เอิ้นว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่แม่นบ่คะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวสวย ผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ ข้าวก่ำภาษาไทยเอิ้นว่าจั่งใดเนาะค่ะ ข้าวเหนียวดำบ่ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะ ต้องผสมนะคะ ถ้าบ่ผสมนี่แข็งค่ะ ต้องผสมข้าวเหนียวธรรมดา อันนี้ก็เป็นแบบโฮมเมดนะคะ ก็จะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่ ถ้าต้องการความสวยงามที่เป็นแบบว่าเหมือนมือโปรทำนะคะ เหมือนคนที่ทำเก่งๆนะคะ ไปตามแม่ซีน้องมดดี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับช่องใหญ่ที่คอมเมนต์ให้ป้าเรื่อยนะ อันนี้เป็นลำไย ลำไยแพงค่ะ ต้องกินหลายเมนูแหน่จักหน่อย คนอยู่บ้านมักเด้อค่ะ ลูกกับแฟนมัก ใช้เวลาทำไม่นานนะ ข้าวเหนียวมีติดบ้านอยู่แล้วยิ่งสะดวกเลย เป็นเมนูที่ ทำง่าย ใช้เวลาแป๊บเดียว อันนี้เป็นสีธรรมชาติของใบเตยนะ ใบเตยปะซื้อมา มัดหนึ่งอันบ่ค่ะ ล้าง สะเด็ดน้ำ เอาเข้าช่องแข็งทั้งใบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็เอาใบนั้นออกมาโขลก มาแบ่งเป็น 3-4 ท่อน โขลกใส่น้ำตาล เกลือ นิดนึง กะทิไข่ นึ่ง ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้เป็นของหวานโฮมเมด ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยเล็กๆ ทำสำหรับ 1 คน แจกไปคนละถ้วยเลยนะคะ ลำไย ลำไยกินปีละครั้งอะ อยู่เมืองไทยแท้ๆก็บ่ใส่สิกินปานใดดอกค่ะ แต่ว่าถ้ากินแล้วก็สดชื่นทุกที แล้วมันจะหยุดไม่ได้นะคะ ลำไยเนี่ย มันหวานฉ่ำอร่อยมาก เป็นไอเดียเมนูง่ายๆ ที่สามารถเฮ็ดกินเองนะคะ พ่อบ้านทำก็ได้ แม่บ้านทำก็ได้นะ ทำกินเอง ยิ่งง่าย ซื้อกินง่ายกว่าเนาะค่ะ อยู่เมืองไทยไหมคะ ไปเฮ็ดกาแฟแล้ว แล้วก็จะมาจัดเซตเครื่อง หาปลั๊กหาที่ชาร์จแบตนะคะ กาแฟเนี่ย เย็นแล้วก็ขมมาก ข้างหลังปาก็สิมีตู้เสื้อผ้า เขาเอิ้นตู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าวัยรุ่นเริ่มมีเสื้อผ้าเยอะ อย่าลืมนะคะ ผู้ใดยังบ่ต่อใบขับขี่ ฝากไปบอกหมู่ๆเพื่อนๆนะคะเนาะ ที่อยู่นอกประเทศไทย ต้องทำนะคะ ปาผ่านมาแบบ เลยเวลามาปีหนึ่งแล้วค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่จะมีโอกาสในการต่ออายุใบขับขี่ เขียวๆ สวยมาก เดี๋ยวเพื่อนมา เดี๋ยวจะเฮ็ดต้อนรับเพื่อนค่ะ เอาข้าวโพดไปฝากวันก่อน ปาไปเก็บข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีคลิปแล้วค่ะ มีคลิปอยู่นิดนึงในช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นพาร์ทสั้นๆ เพิ่นข้อความมาขอบคุณ ข้าวโพดหวานเหมือนคนเอามาให้เลย ปาก็เลยบอกว่า แต่เมสเซจข้อความนี้หวานกว่าอีก เว้ากันหวานค่ะ หมู่เนาะค่ะเนาะ ก็มาทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวปานั่งเฮ็ด นั่งฟังอบรมก่อน ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง กินของหวานทำใจ แล้วก็ พยายามจะบ่ตื่นเต้นกับการที่จะตอบค่ะ มันผ่านมาประมาณเดือนที่แล้วเนาะค่ะเนาะที่ปาแบบนั่งเฮ็ด เกี่ยวกับใบขับขี่รถยนต์เนาะค่ะเนาะรถยนต์ผ่านแล้ว แต่ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วมันก็จะจำไม่ได้ว่ากดยังไงแต่ว่ามันค่อนข้างจะอยู่ในหัวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็ใช้ถนนหนทางแล้วก็ เหมือนว่ามันอยู่ในตัวเราแล้ว เราไม่สามารถลืมแล้ว การจราจรเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าต้องให้ไปเขียนคำตอบเนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นจั่งหนึ่ง ถ้าเราพลาดการที่แบบว่าเฮ็ดอบรมทางเน็ตแล้วแล้วทีนี้ เราไปเมืองไทยเราบ่สามารถยื่นเอาตัวจริงมาได้นะอาจจะมีปัญหาถ้าเขาบอกว่าต้องเฮ็ดใหม่เนาะค่ะเนาะอันนั้น ปาถ้าปาต้องไปขับแล้วไปเฮ็ด ข้อสอบใหม่นี่ ในการแบบเลือกข้อสอบ อาจจะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ยากค่ะ เพราะว่าการทำข้อสอบนี่ เราอ่านข้อสอบมากว่าเราจะมาเลือกนี่เราลืมแล้วคำถามเราต้อง ใช้เวลาเราอาจจะบ่ทันแล้วก็อาจจะ บ่ได้ตรงนั้นเนาะค่ะเนาะอาจจะได้เฮ็ดได้ทำการสอบหลายเทื่อขอบคุณหลายๆที่ ติดตามทักทายเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ